สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ทุกคนครับช่วงประมาณเกือบสามทุ่ม มีน้องผู้ชายคนหนึ่งได้ไลน์มาหาผม แล้วก็แชร์เรื่องราวของตัวเองหมดจากพนันแล้วก็ชีวิตของตัวเองบางส่วน ตัวของผมเองนะครับทีแรกได้คุยกับน้องแล้ว ผมก็ต้องเบรกก่อนว่าเดี๋ยวเราหยุดก่อน เดี๋ยวพี่จะไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาบันทึกเสียงของเราไว้เพราะว่าเรื่องราวของเราเนี่ย มันน่าทำคลิปมาก เพราะตัวของพี่เองเนี่ยอยากได้คลิปแนวนี้ เพราะว่าคลิปแนวนี้ มันสามารถเตือนสติใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยวงเล็บ ถ้าคุณไม่เลิกเล่นพนัน และแล้วนะครับพอผมได้คุยกับน้องเสร็จ ผมก็รีบแกะเสียง แล้วก็วางโครงเรื่องต่างๆแล้วก็มาทำคลิปครับ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เกือบห้าทุ่มนะครับ ผมอัดคลิปสดเลย ก็คือทำลัดคิวเลยโดยผมก็มีเรื่องหนึ่งที่พูดไปแล้วแต่ผมไม่เลือกปล่อย ผมต้องการเอาคลิปนี้ มาปล่อยเลยนะครับ แล้วผมก็สัญญาว่าถ้าผมทำเสร็จปุ๊บตัดต่อเสร็จผมปล่อยออกเลยนะครับณตอนนั้นอาจจะเป็นเวลาเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งผมไม่รู้ใครที่เข้ากะ หรือทำงานตอนกลางคืนเปิดฟังนะครับ มันได้อะไรหลายๆอย่าง ดีกว่าพวกเรา เอาเงินไปให้เว็บพนัน เขารวยแล้ว ชั่วโมงเนี้ย คุณมีล้าน คุณมีสิบล้านมันกินเต็มที่เลยมันไม่ให้แล้ว เพราะว่ารัฐบาลกำลังกวาดล้างพวกบัญชีม้า พวกมันจะต้องรีบขยับตัวแล้วก็ตื่นตัว กินพวกเราให้ได้ให้มากที่สุด แล้วก็มีน้องบางคนนะครับ เติมเงินเข้าไปเล่นบาคาร่าหรือสล็อตแค่ห้าร้อยบาทเอง เล่นได้ประมาณ สี่พัน กว่าเว็บปิดหนีชิ่งไม่ให้ถอนให้ได้ เห็นไหมครับ แค่หลักพันเอง แล้วเราอ่ะจะไปตามเอากำไรหลักแสนเหรอ ยากมากครับ เอาเงินร้อยสองร้อยของเราเนี่ยมากินข้าวกินขนมดีกว่าหรือให้แฟนเราลูกเราไปเดินตลาดดีกว่าครับมันได้อะไรมากกว่ากันเยอะมากนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับพี่อ๊อฟ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้ ผมอยากมาแชร์ประสบการณ์การเสียพนันของตัวผมครับ ผมชื่อแจ็ค อายุอานามก็ สี่สิบสี่ ปีแล้วครับ เคยมีแฟน มีบ้าน มีรถ และมีลูกครับ ตอนนี้ผมทำงานขับรถส่งน้ำแข็งครับ ได้ค่าจ้างวันละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ สำหรับเรื่องราวของผม ต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมอายุ สามสิบสี่ ปีครับ ผมได้ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง เงินเดือนเกือบ เจ็ดพัน บาท รวม โอ ที อะไรแล้วก็เกือบหมื่นครับ ผมก็เป็นคนขยันเหมือนกันครับพี่อ๊อฟ พอมีเงินกับเขาบ้าง และก็ได้พบรักกับแฟนของผมครับ ผมกับเขาอยู่กินด้วยกันก่อน แปด เดือนครับ แล้วค่อยแต่งครับ หลังจากแต่งงานเสร็จ แฟนของผมก็ให้กำเนิดลูกหนึ่งคนนะครับ เป็นผู้ชายครับ ซึ่งผมก็รักเขามาก และก็ช่วยกันเลี้ยงดูมาตลอดนะครับ และพอผมอายุ สามสิบแปด ปี ก็เก็บเงินเก็บทอง ซื้อรถกระบะมือสองในราคา เก้าหมื่น กว่าบาท ผมภูมิใจมากครับ น้ำพักน้ำแรงของผมเลย แต่ชีวิตก็มาพลิกโผ ในตอนที่ผมอายุ สามสิบเก้า ปี ผมมีเพื่อนเยอะ เพื่อนก็ชวนกินเหล้าทุกวันครับ ผมก็ปฏิเสธพวกเพื่อนๆไม่ได้ ร่วมทำการสังไคนากับเขาด้วย จนเมาสเปะสปะ กลับบ้านทุกคืน แฟนก็ด่าก็ว่า แต่ผมก็ไม่ฟัง วงเล็บเขาเป็นห่วงนะครับ ตอนไม่กินก็รับปากเป็นอย่างดี แต่พอเพื่อนชวนก็อดใจไม่ได้ และบางเดือน เงินเดือนออกมาก็หมดไปกับการเซ็นเหล้าที่ร้านค้านะครับ ก็เกือบครึ่งแล้วครับ ก็คือเงินเดือนตัวเองนะเกือบหมื่น ก็อาจจะหมดไปประมาณเกือบ ห้าพัน บาทนะครับ จนเมียเอื่อมระอา จนไม่อยากจะพูด และผมก็ทำตัวแบบนี้มาเรื่อยๆครับ จนอายุ สี่สิบ ปี วงเล็บปี สองห้าหกสาม นะครับ เกิดโควิดระบาด ผมก็ติดโควิด อาการหนักพอสมควรครับ ตอนนั้นก็เลิกเหล้าได้สักพักครับ หายแล้วก็อยู่บ้าน ไม่มีเพื่อนกินเหล้า ไม่ได้ออกไปไหน โรงงานก็ปิดครับ แต่ก็กินค่าแรงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังดีครับที่ได้มาบ้าง และในวันหนึ่ง ก็ได้ไปเจอโฆษณาเว็บพนันครับตอนนั้นก็เป็นบาคาร่าครับก็เกิดความสนใจและก็ได้ทำการสมัคร เติมเงินเข้าไปเล่นครั้งแรกก็สองร้อยห้าสิบบาทครับลงแต่น้ำเงินอย่างเดียว แต่จังหวะนั้น ไพ่มันมังกรแดงอยู่ ผมจำได้ว่าผมแทงน้ำเงินวงเล็บ player นะครับ ห้าไม้ครับลงไม้ละห้าสิบบาท ผิดทุกไม้ครับและแล้วเงินก็หมดคิดเสียดายเงินมากครับ หมดแป๊บเดียวจริงๆครับและก็ได้หยุดพอแค่นั้นและก็เริ่มศึกษาหาความรู้หรือเทคนิคจากช่อง YouTube จนได้การแล้ว พอวันรุ่งขึ้นว่างด้วย มีเงินในบัญชีด้วย ก็เติมเงินเข้าไปเล่น ห้าร้อยบาท ลงตามสูตรบ้าง ตามความคิดของตัวเองบ้าง จนบวกมาเกือบห้าร้อยบาทครับผมดีใจมากและก็ได้ทำการแจ้งถอน ไม่นานเงินก็เข้าบัญชี และหลังจากนั้นมาเลยผมก็เล่นมาเรื่อยๆจนเริ่มติด และพอมีกำไรจากมันครับเยอะพอสมควรครับจนเข้าอายุสี่สิบเอ็ดปี ผมเริ่มโดนแล้ว ภาพสะดุด ภาพกระตุก หมุนติ้วติ้ว เน็ตหลุด มีทุกอย่างเลยครับแรกๆก็ลงไม้ละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท แต่พอพักหลังเริ่มใจใหญ่ เริ่มมีไม้ละพันไม้ละสองพันแต่มันก็มีถูกบ้างครับแต่ก็ต้องตามทุนเหมือนเดิมครับพี่อ๊อฟยิ่งเล่นก็ยิ่งอารมณ์ร้อน มีเวลาว่างเยอะด้วยจดจ่ออยู่กับมัน หมดแล้วก็เติมสนุกกันไปใหญ่เลยจนวันนั้นผมโดนไปห้าถึงหกหมื่นบาท เครียดจัดเลยครับ ใจผมมันอยากชนะตลอดเวลาครับแต่ก็ต้องหยุดก่อน เดี๋ยวคนอื่นวงเล็บเมียเขาสงสัยครับและพอวันรุ่งขึ้น ยังมีเงินในบัญชีอยู่ มันจะไปยากอะไรพี่อ๊อฟ ก็ทยอยเติมเล่น หลงในแสงสีเสียง ภาพที่มันจ่ายโบนัส และเครื่องหมายบวกที่ขึ้นหน้าจอวงเล็บตอนที่แทงถูกนะครับ มันตามหลอกหลอนผม ตลอดเลยครับพี่อ๊อฟและผมก็จะต้องเล่นทุกวันจริงๆและก็เสียทุกวันและตลอดหนึ่งเดือนที่บริษัทหยุดงานให้และผมก็อยู่บ้านด้วย เจอบาคาร่าแดกไปประมาณ สองแสน กว่าบาทครับ แฟนก็ไม่รู้ว่าผมติดบาคาร่า และพอผมไปทำงาน ก็ไปเห็นพวกเพื่อนๆ เขาก็ไม่น้อยหน้าผมเหมือนกัน เล่นเหมือนกันครับ ที่บ้านไม่จำเป็นอีกต่อไปก็คือไม่ต้องไปเล่นที่บ้านแล้วนะครับ ที่โรงงานดีกว่า ทางสะดวกดีกว่าครับ ผมก็เติมเล่นทุกวัน เล่นกับเพื่อนๆครับ พวกเพื่อนๆเขาน่ะได้ แต่ผมเสียครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน และผมก็เริ่มโมโห อยากเอาชนะมัน และอยากตามทุนคืน จึงได้โอนเงินเข้าไปเล่นแบบรัวๆและขาดสติ และก็เสียทุกวันครับพี่อ๊อฟ วันละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท จนครบหนึ่งเดือน โดนมันกินไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ และแล้วเงินในบัญชีที่เคยมีเกือบ สี่แสน บาท ก็หมดครับพี่อ๊อฟ พอหมดแล้วก็ไปกู้หนี้ ยืมสินเขามาเล่น ได้เงินมาราวๆ หกหมื่น กว่าบาท พอได้เงินมาแล้วก็เอาไปเติมเล่นจนหมดครับ หมดแล้วก็หยุดก่อน เล่นตามกำลังที่มี พอเงินเดือนออกมา ก็ใช้หนี้เขาบางส่วน ที่เหลือผมก็เอาไปเติมเล่นจนหมด ด้วยความอยากหาเงินมาใช้หนี้วงเล็บหาจากเว็บพนันนะครับ ก็ได้โทรไปยืมทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท มิตรสหาย และคนอื่นๆอีกมากมาย ได้มา หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็เอามาเล่นจนหมด เริ่มติดหนักแล้วครับ โกหกคนอื่นเขาไปทั่วจนไม่มีใครเขาให้ยืม เมื่อไม่มีทางออก ก็ได้เอาเล่มรถนะครับ ไปจำนำกับพี่คนหนึ่ง วงเล็บซึ่งรู้จักกันนะครับ ได้มา สองหมื่น กว่าบาท พอได้เงินมาก็เอามาเล่นจนหมด และพอเข้าปี สองห้าหกห้า ผมอายุ สี่สิบสอง ปี ก็ถึงทางตันครับพี่อ๊อฟ ไม่มีเงินใช้หนี้เขา เขาก็ทวงหนี้ เขานินทาทั่วโรงงาน คุยกับใครมีแต่คนเขาเดินหนี เพื่อนๆที่เคยคบ เขาก็ไม่เรียกกินเหล้าแล้ว เพราะผมไม่มีเงิน นอกจากเขาให้กินฟรีครับพี่อ๊อฟ ผมเครียดมากครับ นอนไม่หลับ ทุรนทุราย กระสับกระส่าย จนวันหนึ่งแฟนผมก็รู้ว่าผมติดการพนัน และหมดเงินเก็บไปเยอะมาก ทะเลาะกันหนักมาก ตอนนั้นผมก็สัญญาว่าจะทำเพื่อเขาและลูกครับ และจะตั้งใจทำงานหาเงินใช้หนี้ ตอนนั้นแฟนของผม เขาก็ให้โอกาสผม ให้ผมกลับตัวใหม่ ก็คือปรับปรุงตัวเองใหม่นะครับ แต่พอเงินเดือนของผมออกมาทุกเดือน ผมก็ไม่ได้ใช้หนี้เขา ทยอยเอามาเติมเล่นจนหมดครับพี่อ๊อฟ จนชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นหนี้ท่วมตัวเอาตัวเองไม่รอด และแล้วแฟนของผมและลูกของผมเขาก็ได้หนีผมไปอยู่กับญาติของเขา โดยเขาให้ข้ออ้างว่าผมติดพนันออนไลน์หนักมาก เล่นจนไม่เหลืออะไรครับ ผมเสียใจมากครับพยายามง้อเขาแล้วแต่เขาก็ไม่กลับมาและก็ได้นอนร้องไห้ทุกคืน จนเข้าปีสองห้าหกเจ็ด ผมก็ได้ดื่มเหล้าหนักมากเสียการเสียงานทุกวันใครบอกอะไรก็ไม่ฟังเขา จนผ่านไปแค่สามเดือนนะครับ ก็ถูกบริษัทไล่ออกจากงานนะครับได้เงินมาบางส่วน ก็เอาไว้กินบ้าง กินเหล้าบ้าง แต่ก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับ และก็อยู่แบบอดอดอยากอยากได้แค่สองเดือน พอเดือนที่สามเจ้าของบ้านไล่ผมออกจากบ้านครับ ผมจำได้ว่าผมออกจากบ้านตอนบ่ายสอง โทรศัพท์ไม่มีเงิน ไม่มีเน็ต ไปนั่งข้างเซเว่นโชคยังดีที่เซเว่นเขาแชร์เน็ตให้ ยังพอได้โทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้และก็ได้โทรไปหาน้องชายวงเล็บคนที่รู้จักก็คือบ้านเดียวกันนะครับตามที่ผมได้ถามข้อมูลกับน้องนะครับ ว่าให้มารับหน่อย โดยน้องก็บอกว่าเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพี่ผมติดธุระ ส่วนตัวผมก็บอกกับน้องว่าได้น้อง พี่จะรออยู่หน้าเซเว่นนะ ระหว่างเที่ยงคืนไปหาตีหนึ่ง ผมนั่งกอดกระเป๋า น้ำตาไหล คิดถึงอดีตเก่าๆที่เคยสร้างมานะครับ ที่เคยมีความสุข แต่มันก็ต้องมาพังทลายเพราะพนันออนไลน์นะครับวงเล็บบาคาร่า และในระหว่างนั้น ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานเซเว่น ที่หาข้าวหาน้ำให้ผมกิน ขอบคุณจริงๆครับและพอวันรุ่งขึ้น น้องของผม ก็ได้มารับตัวผมไปอยู่ด้วยครับและทุกวันนี้ผมก็ทำงานกับน้อง คือขับรถส่งน้ำแข็งครับเดือนหนึ่งก็รับหมื่นกว่าบาท ส่วนการพนัน ผมเลิกเล่นแล้วครับ บางที ผมก็คิดอยากเหมือนกันครับแต่ผมห้ามใจได้ครับ คิดถึงผลเสียให้มากครับถูกต้องครับ อย่าคิดเห็นแก่ได้ อย่าโลภก็พอครับ ว่างๆผมก็จะขับรถไปที่เซเว่นนะครับ เอาของไปฝากน้องๆ ที่เคยช่วยเหลือผมในครั้งก่อนนะครับบางคนก็ออกงานไปแล้วบางคนก็ทำงานอยู่ ส่วนเมียของผม เขาก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้วครับ แรกๆผมก็ทำใจไม่ได้ แต่พอหลังๆมา ผมก็เข้าใจครับ ไม่เป็นไรครับ ผู้หญิงเขามีสิทธิ์เลือก ให้เขาเลือกเองครับ แต่ลูกผมก็ให้เงินทุกเดือนครับ เดือนละพัน เดือนละสองพัน อดีตอย่าไปคิดถึงมัน ลืมมันไปให้หมด อยู่กับปัจจุบัน เลิกพนันวันต่อวัน เหมือนที่พี่อ๊อฟบอกดีที่สุดครับ อนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้ แต่ผมรู้ว่า ถ้าใครยังเล่นอยู่ หรือยังเลิกไม่ได้ หมดตัวแน่นอนครับ หรือไม่อาจจะเป็นเหมือนผม ก็เป็นไปได้ครับ ให้กำลังใจทุกคนครับ สู้ๆครับ จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้ไลน์มาหาผม คุยกับผม แล้วผมก็บอกกับน้องว่า เดี๋ยวพี่จะทำคลิปด่วนให้เราเลย เพราะเรื่องราวของเราเนี่ย มันอาจจะเตือนสติใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลย ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเขานะครับ สู้ต่อไป เห็นไหมครับทุกคน จุดจบของคนที่ไม่เลิกเล่นพนัน ก็คือการได้อยู่คนเดียว แล้วตอนนั้นเราจะมีสติ แล้วเราก็จะคิดได้นะครับว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง ถ้าใครบางคนหรือใครคนนั้นที่ดูคลิปของผมอยู่ ยังไม่ถึงจุดนี้ แล้วยังมีครอบครัวที่ให้กำลังใจเราอยู่ ก็พยายามนะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไร หรือคิดจะหวน คิดสักนิดนะครับ ขอให้เอาครอบครัวเป็นที่หนึ่ง พนันออนไลน์ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เวลาเราลำบากมาเนี่ย มันช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้ นอกจากมันซ้ำเติม ซ้ำความทรมานให้เราเจ็บช้ำหนักกว่าเดิมอีกครับ ผมให้กำลังใจทุกคนนะครับ เลิกพนันให้ได้นะครับ สู้ๆนะครับทุกคน โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ